สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ อี พี ยี่สิบสอง แล้วนะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาเรื่องต่างๆเรื่องทุกอย่างในโซเชียลในตัวจริงในทั่วโลกในทั่วไทยทั่วทุกอย่างสารทิศ ที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอีหยังวะมีแบบนี้บนโลกด้วยเหรอมาให้ท่านผู้ชมได้คุณได้ฟูได้ฟังไอ้ ได้ดูได้ฟังได้ฟูได้ฟังอะไรล่ะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังและมีความสุขกับคอนเทนต์นี้นะครับถ้าใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อย่าลืมครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์ใต้คลิปจะยินดีมากๆครับ ขอบคุณคุณคนหนึ่งที่คอมเมนต์ใต้คลิปล่าสุดนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้ดีครับ กราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มีโอกาสจะทำดีแล้วก็ทำให้มันมัน work ขึ้นนะครับเพราะว่าบางอย่างเราทำคนเดียวเราไม่เห็นนะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราและขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกาแล้วก็เวลา ดักก่อนเลยนะฮะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรบ้างมีข่าวอะไรบ้างที่เฮ้ยอีหยังวะบนโลกนี้ ไป มาครับเรื่องอีหยังวะเรื่องแรกนะครับรัฐบาลเกาหลีใต้เตือนประชาชนให้หยุดกินไม้จิ้มฟันทอดหลังกลายเป็นมักบังสุดไวรัลนะครับผม ไปอ่านเนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะฮะ ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะ ไม่มีอะไรกินขนาดนั้นเลยฮะ เอาตรงนะครับก็ของมันไม่ได้มีไว้กินนะครับกระทรวงความปลอดภัยของอาหารและยาในเกาหลีใต้ครับประกาศเตือนให้ประชาชนหยุดกินไม้จิ้มฟันทอดนะครับเจ้าสีเขียวๆหน้าตาคล้ายมันฝรั่งทอดนะครับในภาพประกอบนะครับเฮ้ยจริงหรือ หลังจากมีครีเอเตอร์มักบังโชว์บนโลกออนไลน์จนไวรัลและคนได้ตามกินกันเยอะมากครับ ไปดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับว่าเต็มๆมีความคิดเห็นหรือว่ามีเนื้อข่าวว่าอย่างไรครับไป นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับล่าสุดกระทรวงความปลอดภัยของอาหารและยาประกาศเตือนให้ประชาชนหยุดกินไม้จิ้มฟันทอดครับอาคาเจ้าเส้นสีเขียวๆหน้าตาคล้ายมันฝรั่งทอดในภาพประกอบนะครับหลังมีครีเอเตอร์มักบังโชว์บนโลกออนไลน์จนไวรัลมากนะครับที่เกาหลีใต้ เดี๋ยวนะ อ๋อเขาเอาด้านซ้ายที่เป็นเขาเรียกว่าไม้จิ้มฟันแล้วเอาไปทอดเป็นด้านขวาครับเหมือนมันฝรั่งจริงๆฮะ ได้เหรอ นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะกินได้ความปลอดภัยที่จะกินอาหารยังไม่เคยผ่านการตรวจสอบได้โปรดอย่ากินสิ่งนี้ครับคือข้อความที่กระทรวงความปลอดภัยอาหารและยาของเกาหลีใต้ประกาศผ่าน X นะครับผมโอ้โห ทำงานดีมากๆนะครับเนี่ย เออ และวิดีโอที่เป็นไวรัลนะครับเป็นวิดีโอของมักบังผู้คนที่กำลังกินไม้จิ้มฟันชุบแป้งทอดที่คลุกเคล้าด้วยเครื่องปรุงรสเช่นผงชีสเป็นต้นครับคลิปเหล่านี้มียอดไลค์และยอดแชร์บน TikTok และ Instagram เป็นจำนวนมากนะครับ เป็นพันครั้งนะฮะ หิวเหรอ <laughs> เป็นกูก็ไม่กล้ากินนะ ที่ของกินที่เป็นสีเขียวนะครับก็เพราะว่าใช้สีผสมอาหารที่ทำให้ไม้จิ้มฟันมีสีเขียวครับแต่อย่างไรก็ดีครับไม้จิ้มฟันส่วนใหญ่ในเกาหลีใต้มักทำมาจากมันฝรั่งหรือว่าแป้งข้าวโพดครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้นะครับ อ๋อมันก็เลยน่ากินอย่างนี้นี่เอง ใจเย็นพี่แต่ต้องบอกก่อนนะครับมักบังเป็นเทรนด์อาหารที่ฮิตมากๆในเกาหลีใต้และยอดนิยมมากๆครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปกติมักบังจะเป็นคอนเทนต์ประเภทสไตล์กินอาหารในปริมาณที่มากครับก็คือมากจนแบบเฮ้ยแดกจุอะไรอารมณ์นั้นนะครับก็ไม่อาจคุ้นชินอยู่แล้วนะครับจึงไม่แปลกนะที่เทรนด์กินไม้จิ้มฟันทอดจะกลายเป็นหนึ่งในมักบังล่าสุดครับ ก็คือหมายความว่ามักบังก็จะมีกินอาหารเยอะกินอาหารแปลกๆกินแบบอาหารคำใหญ่ๆคำโตๆแล้วแต่คอนเทนต์และเขาเรียกว่า character ของช่องนั้นฮะ แต่มึงไม่ใช่ไม้จิ้มฟันปะวะ มึงลองไม้จิ้มฟันบ้านกูดิ มึงโดนไผ่ทั้งดุนแน่ฮะ ว่าแพนด้าแม่งชอบอ่ะ ล่าสุดได้แพนด้ามาที่ประเทศไทยแล้วนี่ และมีครีเอเตอร์มักบังท่านหนึ่งครับกล่าวระหว่างกินไม้จิ้มฟันทอดว่ามันกรอบมาก ก็ <laughs> กรอบดีวะมันก็คือไม้จิ้มฟันน่ะ ไอเวร และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับรัฐบาลเกาหลีใต้ได้พยายามกำหนดกฎหมายควบคุมคลิปวิดีโอมักบังครับเพื่อป้องกันไม่ให้คลิปเหล่านี้สนับสนุนภาวะการกินมากไปครับอันส่งผลเสียต่อสุขภาพของประชาชนและระบบสาธารณสุขโดยรวมนะฮะ ก็คือสื่อมีอิทธิพลทำให้คนเกิดติดตามและเป็นกระแสอย่างเช่นเนี่ยนะฮะ เข้าใจคำว่า broadcast yourself ไหมครับก็คือสื่อมันมีผลต่อพฤติกรรมคนที่ติดตามเราด้วย ฉันก็เสพสื่ออย่างระมัดระวัง มึงอย่าพลาดกินไม้จิ้มฟันไทยนะกูบอกก่อน มึงบาดยันไส้แน่นอนอ่ะ เออไม่ต้องผ่ามึงไม่ต้องมาเดือดร้อนหมอด้วย ด้วยความเป็นห่วงครับจาก okishi ครับไอ้ครูคิดมาแล้วครับจัดให้เด็กนอนสลับหัวและเท้าครับผู้ปกครองวีนฉ่ำครับครูอนุบาลจัดที่นอนแปลกเท้าโดนหัวลูกแต่รู้เหตุผลแล้วทึ่งพ่อแม่ยังคิดไม่ถึงครับ เฮ้ย ไปดูเนื้อข่าวย่อๆกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้ครับที่ต่างประเทศครับผู้ปกครองไม่พอใจครับโรงเรียนอนุบาลครับให้เด็กนอนสลับหัวเท้ากันนะครับทำให้เท้าของเด็กวางอยู่ใกล้กับหัวของเพื่อนข้างๆครับคุณครูก็อธิบายว่าถ้าเด็กนอนหัวข้างเดียวกันเด็กจะคุยกันแล้วไม่ยอมนอนครับอาจจะแพร่เชื้อหวัดทางลมหายใจได้ครับเลยให้นอนสลับกันแบบนี้เป็นเด็กก็นอนกันเยอะนะบอกก่อนโตมาไม่ได้นอนแบบกูเนี่ย จริงๆไม่ได้ใส่แว่นดำนะตาดำไม่ได้นอน <laughs> ไปดูเนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าครับว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรครับไป ภาพเด็กอนุบาลนอนกลางวันครับผู้ปกครองเห็นแล้วความดันพุ่งครับครูรีบอธิบายละเอียดยิบฟังจบอึ้งคิดไม่ถึงจริงๆครับ ใช่กลัวคิดไม่ถึง เราทุกคนรู้ดีครับว่าเด็กๆต้องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับดังนั้นพวกเขาจะมีเวลางีบหลับหลังมื้ออาหารครับในโรงเรียนอนุบาลโดยปกติแล้วโรงเรียนจะจัดเตียงหรือที่นอนแยกให้กับเด็กแต่ละคนครับเพื่อความเป็นส่วนตัวเพื่อช่วยให้เด็กนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับล่าสุดมีรูปถ่ายเด็กอนุบาลที่กลายเป็นประเด็นในเวียดนามครับหลังจากคุณครูส่งรูปเข้ากลุ่มแชทสำหรับผู้ปกครองและทำให้กลายเป็นหลายคนออกมาประท้วงครับโดยบอกว่าภาพนี้เห็นแล้วรู้สึกอึดอัดมากและคิดว่านี่ไม่ถูกสุขลักษณะมากพร้อมทั้งเรียกร้องให้ครูอธิบายว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับโอ้โหด้วยเหตุผลที่ผู้ปกครองรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจก็เพราะลูกแทนที่เด็กๆจะนอนเรียงไปทิศทางเดียวกันตามปกติครับครูกลับให้เด็กนอนสลับหัวเท้ากันไปเรื่อยๆครับส่งผลให้เท้าของเด็กที่วางอยู่ใกล้กับศีรษะของเพื่อนข้างๆด้วยนะครับ โอ้โห ผู้ปกครองคนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่าเท้าเด็กคนนี้อาจจะไปโดนหน้าเด็กอีกคนก็ได้ใครกันล่ะจัดที่งีบหลับที่ไม่สมเหตุสมผลให้กับนักเรียนแบบนี้ได้นะครับโอ้เอาละถกเถียงกันจริงนะและเมื่อเผชิญกับดราม่าอุ่นๆเช่นนี้ครับครูอนุบาลจึงต้องรีบออกมาชี้แจงเหตุผลที่จะต้องจัดให้นักเรียนนอนแบบนั้นครับประการแรกครับเด็กเล็กมักนอนกระซิบพูดคุยกันไม่เพียงส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับของตนเองเท่านั้นครับยังส่งผลต่อนักเรียนคนคนอื่นด้วยนะครับและการจัดที่นอนลักษณะนี้เพื่อช่วยหลีกเลี่ยงสถานการณ์ดังกล่าวได้ก็คือเด็กจะคุยกันไม่ได้ก็คือถ้าคุยคุยกับตีนั่นเอง เออคุยกับเท้าเพื่อนฮะ ก็ถูกต้องครับแก้ปัญหาตรงจุดไง ประการที่สองครับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันอยู่ในช่วงเวลาที่พิเศษครับเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนแปลงครับเด็กๆมีความเสี่ยงต่อไข้หวัดใหญ่ได้ง่ายมากครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากนอนหันหน้าเข้าหากันย่อมแพร่เชื้อผ่านลมหายใจได้ง่ายครับการจัดเตรียมที่นอนหลับกลางวันในลักษณะดังกล่าวก็เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของนักเรียนนะครับผม ก็ถูกนะฮะ เพื่อนไม่ได้เอาหวัดไปติดเพื่อนอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า แต่ติดน่าจะเป็นโรคอื่นมากกว่าน่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจที่ว่าเหม็น สิ่งเล็กๆเล็กๆที่เรียกว่าเท้าฮะ และหลังฟังจากคำอธิบายของครูแล้วนะครับผู้ปกครองหลายๆคนรู้สึกกระจ่างขึ้นมาทันทีทั้งเอ่ยขอโทษและชื่นชมความเอาใจใส่ของครูต่อลูกลูกของพวกเขานะครับบางคนถึงก็อนุญาตให้ดูแลลูกของพวกเขาได้ทั้งการอาบน้ำล้างมือล้างเท้าและดูแลการอาหารและเรื่องการใส่เสื้อผ้าครับส่วนพวกเขาเองก็สัญญาว่าจะดูแลลูกๆอย่างดีเมื่ออยู่บ้านเช่นเดียวกันครับ อบอุ่นเฉย ไม่ชอบนะ feeling เนี้ย เชื่อว่านะครับทั้งพ่อและแม่ครับและคุณครูต่างอยากไม่เห็นเด็กๆเจ็บป่วยครับซึ่งต้องใช้ความพยายามร่วมกันครับดังนั้นอย่าปล่อยให้อารมณ์เชิงลบมากระทบความสัมพันธ์ครับในการสื่อสารระหว่างกันควรวางตัวในตำแหน่งครูและผู้ปกครองครับพยายามหลีกเลี่ยงคำพูดที่ดูหมิ่นทำร้ายกันและกันเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างสาเหตุอย่างชัดนะครับก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับเออจริงนะครับอันเนี้ยซึ่งในประเทศเราไม่รู้จะมีหรือเปล่านะฮะและนอกจากนี้ครับเมื่อเกิดปัญหาหรือความข้องใจใดๆควรถามคุณครูโดยตรงเพื่อรับฟังคำชี้แจงครับแทนที่จะทำให้เกิดข่าวลือในกลุ่มชั้นเรียนหรือไปโพสต์ด่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ get ปะเออเข้าใจได้นะ อันนี้ถือว่าเป็นกำลังใจเป็นอีหยังวะที่รู้สึกว่ามีสาระมากนะครับ เออมันดีจริงๆนะอันเนี้ยผมชอบครับเอาละฮะเรื่องอย่างว่าวันนี้อาจจะมีความสุขมีความทุกข์มีความหลายๆอย่างนะครับปนกันไปแต่จริงมีสาระด้วยนะครับที่ไม่เร็วนะฮะ ขอขออภัยถ้ามีแค่สองเรื่องครับแต่เป็นเรื่องที่มันดุเดือดเผ็ดมันจริงๆ ใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเราครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับผม แท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้และเป็นการโปรโมทช่องไปในตัวด้วยนะครับผม ขออภัยที่วันนี้มาดึกครับต้องขออภัยจริงแต่ไม่ได้พลาดหรืออะไรนะครับเพราะว่าคอนเทนต์แต่ละอย่างมันต้องผ่านการกรองหรือว่าคัดกรองอย่างดีครับต้องขออภัยครับผมจะพยายามทำให้เป็น routine day หรือว่าเป็นช่วงเวลาปกติแต่ที่แน่ๆคือทุกวันจันทร์ต้องมีแน่ๆคลิปหนึ่งอยู่แล้วนะครับพรุ่งนี้ครับเป็นคลิป chit chat ก็จะเป็นเอาแชทมานั่งเช็คว่าเป็นชิดหรือเป็นแชท ใครชอบมุกหรือการกวนประสาทโดยแชทพรุ่งนี้ไม่พลาดห้ามพลาดอย่างแน่นอนครับฉะนั้นไปกันดีกว่าวันนี้ขอบคุณด้วยทุกคนที่ดูจนจบนี้ขอบคุณมากๆนะครับฝากกันลืมครับติดดาวทุกอย่างไว้ทุกช่องทาง Okishi search แล้วเจอแน่นอนขอบคุณทุกคนด้วยเจอกันเมื่อชาติต้องการขอบคุณด้วยทุกท่าน ปิ๊กกุ๊ก